นี่ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำไข่ลูกเขยจะต้มไข่แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่เราบดมานะคะ แล้วเราจะใช้หอมขาวที่แบบว่าสำเร็จรูปแบบนี้มานะคะ ไข่เราก็กำลังต้มอยู่เลย รอสุกแป๊บหนึ่งจ้า โอ๊ยไหม้แล้ว ว่า ใส่ขมิ้นนะคะ สลายสลายสีสัน โอ้โห ไป หืม ใส่วันนี้ นี่ ไม่ใช่เออมันเป็นกระเทียมเจียวสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่าน้องแป้งเพิ่มพริกป่นกับเอ่อเกลือชูรสลงไปนิดหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวจะใส่มะเขือเทศละ มา น่ากินมาแล้วจ้า อุ้ย ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ เนี่ย เฮ้ย ว้าว ใส่หลายก็หลายจ้ายั่วยั่วยั่วจ้า โอ้โห ไข่หน้าตา หน้าตาไข่ลูกเขยของน้องแป้งดูสิคะก็คือแบบเมื่อกี้นะคะก็ลืมถ่ายไปเลยก็ได้มาประมาณนี้นะคะ ก็ น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย